สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบัวไขป้อมขัน เป็นนักศึกษากศนอำเภอบ้านเขว้าระดับมต้นค่ะ
ฉันนางวิสันแรงนวลแดงเป็นนักศึกษาระดับม.ปลาย เป็นนักศึกษา แกนนำฐานเรียนรู้การทอผ้าไหม การเฮ็ดผ้าไหมคือ มันต้องมีความมานะความอดทน เพราะว่าเฮ็ดผ้าไหมนี่เฮ็ดมาตั้งแต่ จำความได้ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่แม่ยายเพิ่นเคยเฮ็ด แล้วเราก็เลย มัก เรารักใจรักผ้าไหม แล้วเราก็เลยเฮ็ดมาตลอดจนมาเท่าวันนี้ล่ะค่ะ การทำผ้าไหมนี่ถ้าอยากให้มันดีเราก็ต้อง เรียกไหมให้มันมี ไหมเส้นสม่ำเสมอเส้นงามๆเขายังค่อยเฮ็ดได้ ถ้าเส้นไหมบ่งามผ้าเขาก็บ่สม่ำเสมอ การเฮ็ดผ้าไหมเฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดผ้าไหม เพิ่นเฮ็ด มาตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นสิเฮ็ดมา การบวชเฮ็ดมาเพื่อบวช เฮ็ดมาเพื่อแต่งงาน ต่อมาต่อมาลูกหลานก็เลยมาเฮ็ดซื้อเฮ็ดขาย ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดผ้าไหมขายนี่ มาตั้งแต่พ.ศ. สิบห้าค่ะ เฮ็ดผ้าไหมขายเริ่มเริ่มเฮ็ดผ้าไหมขาย มาเฮ็ดเริ่มเฮ็ดมาตั้งแต่พ.ศ. สิบห้าจนว่าเท่ากันนี้ แต่ก่อนเฮ็ดผ้าไหม ที่ย้อมสารเคมีค่ะย้อมสีเคมี แล้วสีเคมีว่า มันอันตรายแล้วก็เลย ไปหาธรรมชาติมาทำค่ะ ทำสีธรรมชาติ ตั้งแต่ทำสีธรรมชาตินี่ มาได้ยี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปีแล้วค่ะตั้งแต่เฮ็ดสีธรรมชาติ สีธรรมชาติเวลาเฮานุ่งนี่มันก็ เวลาเฮาไปซัก เวลาเฮาไป ใส่ มันก็สิไหม้คงทนอยู่บ่ตลอดเวลาค่ะ แล้วสีก็บ่ตกสีธรรมชาติเนี่ยมันสิบ่ตก มันสิคงทน เฮาย้อม สีเหลืองเฮาก็เอาจาก ดอกดาวเรืองแน่ ขีแน่เฮาย้อมแดงเฮาก็เอาจากข้างค่ะเฮาย้อมแดงเฮาเอาจากข้างถ้าเฮาจะเอาให้สีสีเปลี่ยนออกไปก็คือสีดำเอาแดงไปใส่ สีบักพร้าวหมักบักพร้าวมันก็จะออกเป็นสีดำค่ะ เออสิพามาทอสิพามาเบิ่งการทอผ้าค่ะเวลาทอผ้า เป็นผู้เฒ่าแล้วก็ มาทอผ้าก็ต้องได้ใส่แว่นล่ะเนาะค่ะเนาะ มันนั่นบ่เห็นมันมันมองบ่เห็นค่ะใส่แว่นลองได้ใส่แว่น เส้นยืดที่ฮัที่ทออยู่นี่เฮาย้อมจากธรรมชาติย้อมจากเปียกสะเดาค่ะนะย้อมจากเปียกสะเดา แล้วตัวที่เฮาทอนี่เนี่ย กับสวยอยู่ในกันสวยนี่มันที่เป็นสีย้อมจากข้างค่ะนะ ย้อมจากธรรมชาติแท้ๆเลยเพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วเฮา เฮาจะบ่อยากใส่สีเคมี เอามาใส่สีธรรมชาติมันยังค่อยบ่เป็น สารพิษอันตรายแก่ตัวเฮา อืมเอามาใส่สีธรรมชาติอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่า เอามาใส่สีทำเคมีหลายเฮาก็เป็นอันตรายแก่ตัวเฮา <coughs> เราก็เลยหันมาใส่ธรรมชาติอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ ธรรมชาติ มันก็ยามเวลาเฮาใส่ มันก็ไหม้อยู่ตลอดเวลาธรรมชาติ ถ้ายามเวลาเฮาซักมันก็ มันก็ดูบ่ตกยามเวลาเฮาซักน่ะมันสิบ่ตกสี สีมันสิคงทนค่ะเวลาเฮ็ดสีธรรมชาติค่ะ เฮาเฮ็ดผ้าไหมนี่คือเฮาฮักใจเฮาฮักใจเฮารักมันเฮาเฮ็ดเฮาก็มีความสุขเนาะเฮาเฮ็ดใหม่เฮาก็มีความสุขเนาะ <coughs> แต่ว่าเฒ่าแล้วมันเฮ็ดหลายบ่ได้ยามเวลา เฮาอั่นเฮ็ดเฮาเมียเฮาก็นอน ขั้นตอนที่ทำผ้าไหมมันก็มีเท่านี้แหละค่ะ เออบัดนี้ก็ พอโอกาส เท่านี้ล่ะค่ะบอกเท่านี้แหละ การขั้นตอนเฮ็ดผ้าไหมมีเท่านี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ